Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, i am keep chasing. I got all this potential, that's deep inside of me. But they hate when you're successful, cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. Get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who were you to tell me how to live life in these times? It feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed i need whatever the hell could make me happy and i don't think you have a clue what could that be they tell me that i'm never gonna make it they want me to do something that can make sense they hate when i keep dreaming i'll be famous but i don't give a fuck i keep chasing they tell me that i'm never gonna make it they want me to do If I get rid of the devils, they think that I am a rebel. I think it won't be the settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The crack is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through Just to be in control of my life soon All the negativity and I don't really need a mask with all I've been through I've been making changes for the ages Five, ten year plans are contagious I attack that shit, I'm tenacious And if you ain't get the fuck out of my way then

อ่าเอ็กซ์เรี่เพิ่มมา1ตัวของกลอก k 9 9เ e n 5เป็นคอมเพนเซอร์ hmm. ของเ e วอนอาร์มนะครับวันนี้ก็จะมาติดแล้วก็ลองยิงให้ดูนะครับเป็นของกลอก k 9 9เ e n 5นะครับอันนี้ปืนปลอดภัยนะครับนี่ของตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาติดคอมเพนเซอร์แล้วก็มาทำการยิงให้ดูว่าประสิทธิภาพการทำงานเนี่ย จะดีขนาดไหนวันนี้จะติดคอมมิวเ,เตอร์แล้ว,วจะยิงทดสอบแบบว่ายิงแบบไม่ติดคอมครับแล้วก็ยิงแบบติดคอมครับแล้วก็ยิงแบบติดคอมอบวกไฟฉายอ่าสามแบบเลยสามแบบเลย,บบเ,ลยเพราะว่าอะไรถ้าติดคอมมิเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเราเราใช้ในการกีฬาไม่ได้อยู่แล้วใช่ครับถ้าไม่ใช่ดิวิชันโอเพนครับหรือว่าที่เขากติกาเขาให้ใช่ครับทั้งนี้ติดคอมมิชเ,เ,เตอร์เพื่ออะไรเพื่อการยิงเร็วคุมรีคอยที่ง่ายปืนที่ใช้ติดบ้านนี่แหละครับต้องติดต้องใช้ ใช่เลยยิงง่ายซ้ําเร็วใช่คอนโทรลง่ายนะครับทาให้ความแม่นยําเนี่ยในการยิงเนี่ยดีขึ้นนะครับครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอยิงง่ายหรือคอยไม่เยอะเนี่ยคนที่ยิงปืนใหม่ๆเนี่ยอาจจะทาความคุ้นเคยความเคยชินได้ดีขึ้นใช่จะทําให้ไม่ค่อยกลัวปืนสักเท่าไหร่นะครับครับอย่าหลุดเฟรมครับพี่เข้ามาก่อนยิงต้องเรียกโต๊ะพี่เออเดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำการลองนะครับของ Demon อาวันนี้ได้มาเนี่ยเดี๋ยวแกะกล่องเลย แกไปแล้วล่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยใช่ครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงเราก็มาติดตั้งให้ดูเลยนะครับมาเลยเดี๋ยวให้ซีของเราติดตั้งนะครับให้ดูนะครับมีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับมามาโคชอัพมาใกล้ๆเลยครับอันนี้ก็ในกล่องของเรานะลองเลยมีอะไรบ้างเนี่ยจะมีตัวคอมเลยคอมเลยมัดอัมก็มี ไม้กระจกสิ่ไม้อะไรไม้หั่นสาหไม้หันสาแล้วก็ชุดหกเหลี่ยมแล้วก็ตัวน็อตสำรองสองชิ้นโอเคครับผมแล้วก็มีขออนุญาตเกล่องออกนะฮะสติ๊กเกอร์อสติ๊กเกอร์สามารถที่จะติดกล่องปืนได้นะครับแต่ว้ท้ายรถไม่แนะนำนะครับท้ายรถอย่าไปติดเนาะ ติดข่าวเพืนพอนะครับเลกแขกครับเดี๋ยวจะเลกแขกไปนะครับโอเคมาเรามาดูคอมกันดีกว่านี่ไม่ได้แกะหมอนะมีสติกเกอร์เดวินอาร์มาให้นะครับแปะอย่างนี้เลยชึบชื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 บใส่ถุงกันรอยมางดีเลยครับผมนี่โอเคโอ้โหโอ้สวยๆมางตัวนี้พี่บางตัวนี้ตัวนี้ดีกว่าอันนี้นะตัวนี้ขึ้นกว่านี่ปัดตู้วิธีงานดีอ่ะครับ งานเนียนมากอ่ะงานเนียนมากสวยมากอันนี้ก็เป็นคอมของ Demon a r m นะครับของล็อกสิบเก้าถาเป็นคอมตรงรุ่นเนาะคอมมิเตอร์ตรงรุ่นสวยๆแบบนี้เลยนะมาดูอีกด้านหนึ่งอะโอ้มาถอดประกอบกันดีกว่าคันนี้เรามีคอก1ิบาอันนี้ปึงเคลียร์เรียบร้อยนะครับปลอดภัยแน่นอนครับปลอดภัยแน่นอนครับทำการติดเลยเขาก็จะให้หกเหลี่ยมมาด้วยนะครับทุกคนขับขั้นตอนแรกนะครับ พกเลียมเราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะ,นะตัวลาพิคาตินีนะฮะลาพิเาติเนี่ออก,ก่อนครับตรงนี้เรียกไม่เหนไหนพี่ไม่เห็นเออโอเคโอ้หอดออกก่อนนะจ๊ะนี่ติดตั้งง่ายของก๊อกสิบเก้าครับติดตั้งง่ายมากอ่าฮะพี่อาจจะติดตั้งไม่ได้นะพี่พี่ใช้ประแจไม่ค่อยคล่องเลย<ช>เลียงงพี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ออกกล้องแล้วมือสั่นครับ <laughs> นี่นะฮะอ๋อนี่นี่นี่วัสดุก็จะมีสองชิ้นก็คือเป็นตัวคอมครับที่มีจะสวมเข้าด้านหน้าได้เลยเนี่ยอ๋อมีระบุด้วยก็สิบเก้าเจนห้านะครับอ่าระบุตรงน่นเลยตรงนี้มากครับมาดูวัสดุคอมดีกว่าเป็นอลลอยนะครับก็ทําสีดํานะครับสวยนะครับดําด้านๆหน่อยใกล้เคียงกับตัวเนาะรูด้านข้างก็มีสองรูประมาณนี้ครับแล้วก็ด้านบนนะครับมีสามรูนะครับช่วยระบายแก๊สนะครับลดแรงดิ่งหอยได้โอเคประกอบเลยพี่ การรูปแบบการทำงานการล็อกนะจะมีนี่ครับเป็นรางล็อกเข้ากับตัวรางรางหน้านะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปกัสยังไม่ได้ครับโอเคอ่าได้ได้เป็นรางข้างในครับเป็นเป็นรางข้างในใส่กับรางเนี่ยะหน้าต่สายของตัวปืนนะครับอืออ่าเราก็ส่งเข้าไปเลยส่งเข้าไปเลยนี่ตึ๊บเนี่ยดันเข้าไปโอเคได้ไหมอ่าพอดีนะฮะแล้วก็ตัวที่ตัวแรกที่เราถอดออกไปมาประกอบเลยอ่า ไอตัวนี้จะมีเดือยนะฮะมีเดือยมันจะล็อกกับอ่าล่องข้างหน้าของคางสไลด์ของปืนกล็อกนะฮะเห็นไหมฮะล่องเดิมตัวนี้เลยใช่ใช่ครับเป็นเป็นล่องเดิมอ๋อใส่เข้าไปเลยครับรับ้วเราก็ใส่เข้าไปใส่ปึ๊บเข้าไปนี่นี่อย่างนี้ติดน็อตเข้าไปมือน่ารักจริงมือตุ้นนะฮะขขอโทษที่มือน่ารักนะครับเออเฮ้ยสวยว่ะนี่ เราก็จะขันเข้าไปก่อนอ่าเดี๋ยวขยับให้มันตรงให้มันดีๆนะฮะเดีวให้ดูลูกก่อนนะขันเข้าไปพอนี่ครับตึงตึงมือละอ่าหน้าก็ตึงมือละนี่ปกติเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนตึงบ่อยไหมพี่ฮะปกติตึงบ่อยไหมไม่ค่อยตึงเลค่อยตึงใช่ไหมอ่าลองปิดสไลด์ดูพี่ครับใส่แม็กกาซีนสิใส่แม็กกาซีนสิในกกาซีนอ่าเดี๋ยวลั่นทิ้งไหมก่อนลั่นทิ้งไหมก่อนสิ โอ้ยสวยว่ะจะรั้นทิ้งโอเคเฮ้ยสวยว่ะพี่เดี๋ยนะเดี๋ยนะเวลาใส่แล้วก็จะประมาณนี้ครับสวยจริงเลยจริงโอ้โหโอเคสวยเลยใช่ไหมสวยสวยสวยพี่แล้วก็ง่ายด้วยมันมันมีรางด้านล่างพี่ลองใส่ไปไช้อีกตัวสิได้ได้ครับอันนี้คือใบไยตก็ปลดไปแล้วใบไา่ปลดเร็วปดเข้าไปปีเข้าไป โอ้ยไหนดูสิเฮ้ยทำไมต้องตึงด้วยเราต้องดึงทำไมเนี่ยสายตึงครับสายตึงสายตึงเลขอดูปืนชัดหน่อยพี่เนี่ยโอ้ดูอีกด้านหนึ่งไหมเฮ้ยสวยว่ะเอาเมือออกเลยพี่มือวันไปหน่อยอด้านนี้นะฮะเออด้านนั้นแหละอาปืนตรงๆสิโอ้ใช้ทด้เหรอพี่สวยจริงติดติดไฟฉายดูดูเต็มมากเลยดูแน่นเลยเออสวยที่หายเลย โอเคโอเคครับทุกคนเราก็ติดตั้งน้องเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่สภาพนี้นะครับนี่ใส่ไฟฉายใส่คอมเพรสเซเอร์นะครับนี่เป็นปลอดภัยนะครับอาตันไกทิ้งก่อนนะครับนี่คือเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะใส่เข้าไปแล้วสวยมากเท่มากนะครับทีนี้ก็มาดูการยิงว่าเราจะยิงเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ด้วยครับโดยรวมนีสม่สวยมากสวยมากคือโอ้โหถ้าเกิดว่ายิงแบบนี้ผมว่าแทบจะไม่สะบัดเงยเท่าไหร่นะน่าจะเอาอยู่นะครับ น่าจะอ,าอยู่ทีเดียวเดี๋ยวผมจะลองยิงทุกแบบนะครับนะ่อนอื่นก็จะลองยิงแบบไม่ติดไปฉายก่อนก็คือยิงคอมเปล่าครับยิงคอมเปล่าเสร็จแล้วก็ใส่ไปฉายครับพอใส่ไปฉายเสร็จก็มาถอดยิงแล้วก็มาเทียบกันดูว่าสภาพเป็นยังไงบ้างสาม,สามแบบเลยสามแบบเลยน่าใช้ไม่อะไรยังไงเพราะว่าอยากจะลองแบบเทสยิงเยอะๆหน่อยวันนี้ใช่ซื้อรูปมากี่กล่องพี่พอไหมพอตตองพอ เออได้อยู่ได้อยู่ประมาณนี้นะครับเฮ้ยน้องสวยจริงครับทุกคนอยากให้ดูจริงงานคือแบบสุดยอดมากแน่นมากงานดีงานสวยจริงนะครับนี่น้องสวยน้องสวยจริงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูมุมนี้ทีหนึ่งนะครับนี่เลยสวยจริงได้จริงครับทุกคนนี่ก่อนจะทดสอบนะครับเรามีไม้หันสานะครับมันจะคู่ผมก็ลืมมันก็ลืมไม่ต้องต้องสอดให้ดูก่อนอันนี้คือจะมีอยู่สองล็อกนะครับก็คือ ล็อกแรกนะครับจะเป็นล็อกที่จะต้องอยู่ในลํากล้องนะครับล็อกนี้แล้วก็ไอ้ล็อกหนึ่งก็คือล็อกอยู่รตรงคอมเพนเซอร์เนี่ยครับสอดเพื่ออะไรสอดเพื่อให้ดูว่าเราติดตั้งแล้วถูกต้องไหมใช่ตรงไหมใช่ครับจะต้องสอดไม้หันซาเข้าไปก่อนนะครับว่าตรงไหมนะครับนี่ก็สอดเขาได้นะครับอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้<อ>ก็ง่ายๆเลยก็หมายความว่าน้องตรงแล้วพร้อมแกการใช้งานนะครับทุกคนไม้มีประโยชน์นะครับยังไงก็ต้องสอดดูนะครับเผื่อบางคนติดตั้งแล้วไม่ตรงล่องนะครับ มาได้มาอย่าทิ้งนะครับได้มาอย่าทิ้งนะครับมีประโยชน์ครับโอเคไปสำการทดสอบได้เลยครับก็จะยิงแบบจับศูนย์แล้วก็ดูแรงดีคอยเนาะวันนี้โค้งหงไม่ได้ทดสอบความมันยำอะไรมากมายเพราะว่าล็อกค่อนข้างที่จะเบนยำอยู่แล้วนะครับก็รีวิวมาหลายอีีนะครับสำหรับล็อกเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้แล้วก็ยิงได้ดีเลยนะครับวันนี้ก็จะลองยิงแบบต่อเนื่องให้ดูนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมานัดแรกมา ต่อไปต่มลงมาหน่อยนะครับมันก็มีคล้ายๆรู้สึกคล้ายๆของซิกที่เรารีวิวไปน้องีีเนาะครับเรื่องของเสียงเหรอ,อเสียงดังขึ้นเสียงดังขึ้นแล้วก็รู้สึกมีความสะท้านมือแต่ว,ว่ามีคอยไม่ค่อยมีนิดเดียวยิงได้เร็วขึ้น กระดกนะพี่กระดกะแต่ว่าไม,ไม่ได้สูงมากมยิงได้เร็วขึ้นเนาะถ้าโดยวรวมก็อยู่ในเป้าส่วนทั้งหมดอันนี้ยังยิงยิงหมดเป็นนัชนบไอ้ปันที่ยิงเร็วหน่อยให้ยิงดูรีคอยมากกว่าเพอแม่ยำถ้ายิงจริงก็แม่นอยู่แล้วใช่ใช่ใช่ครับ<ๆ>โอ้ของดีอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่เป้ากันดีกว่าพี่ว่าเป็นยังไงบ้างครับนี่เปิดเคลียร์นะครับปืนปปอดไฟไม่มีลูกนะเดี๋ยวขอไปดูที่เป้าก่อนมาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ฟิลแรกจับศูนย์แล้วก็ยิงเลยนะครับหลุดนัดเดียวอ่ะอัน,นนี้ห้านัดแรกอยู่ที่ฟรมาณนี้นะครับยิงนะครับจับยิงต่อนเนื่องนะครับนี่แล้วก็ห้านัดหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าอาหาริซอนนะครับอย่างนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับในการยิงนะครับเห็นศูนย์แล้วก็ยิงเลยนะครับก็ความมั่นยําผมจะไม่ได้ทดสอบอะไรมากมายแต่จะดทดสอบเรื่องการยิงต่อนเนื่อง,งมากกว่านะครับวันนี้เพราะว่า อย่างที่รู้กันอยู่ว่ากล็อกก็ค่อนข้าง,างที่จะแม่นยำอยู่แล้วประมาณหนึ่งนะครับก็เลยวันนี้ตัดเรื่องของยิงแม่นยำออกไปนะครับก<ๆ>็จะมีคลิปเก่าไปดูได้ว่าความแม่นยำก็ไม่ได้หายไปไหนจะเน้นยิงต่อนเนื่องพอนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงก็ผมจะลองยิงที่เพจต่อนเนื่องที่เป็นเพจตัวปืนนะครับเพจตัวคนแล้วก็เพจ5เพจนะครับประมาณนี้นะครับลองยิงเพจนี้นะครับแล้วก็เพจนี้นะครับลองดูทีหนึ่งเนาะมาว่าติดคอมแล้ว จะยิงได้เร็วขึ้นไหมต่อไปก็จะมาลองยิงแผ่แบบตอนเร่องกันนะครับห้านัดนะครับว่าจะทําได้ดีขนาดไหนเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะให้เจ้าของปืนยิงรัวดูว่าดีคอราจะหนักนด้นขนาดไหนนะครับมาเราจะไปแบบไม่ต้องเร็วมากครับวันนี้ช,ช้าๆอากาศร้อน มาอันนี้แม็กแรก5นัดนะครับยิงเพลทเหล็กนะครับประมาณนันะครับมาบอยโอ้ย <Boy. S 1> oh, นัดสุดท้ายผักไก่เฮ้ยดีครับดีดีอันนี้ดีเลยนะครับใช้ได้เลยต่อไปก็จะมายิงนี่นะครับเพลทเหล็กตรงนี้นะครับระวังเสาข้างหลังนะที่ นะครับมาเรื่อยๆนะครับอันนี้มาค่อนข้างที่จะเฮ้ยยิงแล้วชอบเดินไกลลั่นไกลเดินไกลลั่นไกลได้เร็วขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ไม่ไม่ได้โมนะเพราะปกติผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้คุมปืนเท่าไหร่นะจริงๆ ยิงเพดอย่างเงี้ยเพดใหญ่ดันพลาดนะเพดเล็กไม่พลาดล้มหมดเลยเพดเล็กเออไวด้วยเร็วด้วยใช่ไหมพี่เมื่อกี้เป็นไงบ้างเวลาน่าจะดีนะดีดีฮะเอออันนี้คือแบบจับมาแล้วฟิลลิ่งแล้วก็จับวางจับวางเลยเมื่อกี้ใช่ใช่แล้วบอกเลยไก่เดิมๆไม่ต้องไปทํานะไก่ก๊อกเดิมๆเนี่ยดีอยู่แล้วจะเห็นได้ว่ามันลาดพี่วอได้เลยมันติงพี่วอเนี่ยถต่กับว่างยิงมันติงรอมันคงลั่น ตึงรอสูนตรงลั่นอย่างเงี้ยมันสามารถยิงได้เลยครับไกก๊อกเดิมมันดีอยู่แล้วแล้วก็บวกคอมเพมเซเตอร์ของเดวินอาร์มที่โคตรเทพบอกเลยนะเดี๋ยวไปดูรีคอยด้วยในคลิปได้นะเฮ้ยเริ่มมันแล้วว่ะพี่เริ่มมันแล้วว่ะแคเอาอีกอะ่ะเริ่มมันแล้วว่ะ <c oughs> เอาอีกขอข,ขออีกชุดหนึ่งนะได้ว่ <c oughs> ามาดยวขอชุดเดียวโดวยยิงเพดเพดใหญ่เพดใหญ่มันยิงมันว่ะคัดคัดไหมไม่คัดเลยต่อเลยต่อเลยนะเฮ้ยเพดใหญ่มันยิงมันว่ะพี่ ยิงเพจใช่ไหมใช่ใช่ยิงเพจใหญ่มามาต่อกันเลยมันวันบ่ะพอใส่คอมดีมันอาเข้าไปแล้วมันวันบ่ะเนี่ยสาเหตุที่ให้ติดคอมแล้วก็ใช้ในบ้านมันยิงได้ดีขึ้นยิงได้เร็วขึ้นนะครับทุกคน่ะ เย็นเฮ้ยมันน่าโดนจริงทุกคนชอบจริงแล้วก็ฟตูดิ้งของการยิงเนี่ยมันมากดีมากจริงนะครับสะบบอกไว้ก่อนว่าผมเป็นคนที่ยิงเร็วไม่เก่งนะครับที่รวยก็รู้นะครับว่ายิงเร็วไม่เก่งผมเน้นสายยิง้าเป็นยำแล้วพอไปยิงแบบเนี้ติดใจชอบ <c oughs> เลยครับทุกคนโอเคการทดสอบแบบนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ท่านเจ้าของปืนเนี่ยมาสาธิตด้วยความรวดเร็วด,ดูวกว่าตับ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 ,ตบดได้ไหม อ่าโอเคมาโอเคเดี๋ยวไปดูพี่รวยยิงนะครับต่อไปก็ให้พี่รวยยิงนะครับตอนติดคอมว่าจะดีขนาดไหนนะครับมาก็จะยิงตามสไตล์ของเขานะครับครับอโอ้ยยิงแบบบันแถบได้นิ่งจริงอะนิ่งมากเลยี่มันนิ่งวะแล้วคุมปืนง่ายด้วยหลุดไปแค่นัดเดียวเอง เนี่ยแ <Alab> ล้วกาป้องกระตุ <พบ S 2> น้น,นยิงโซนนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นมาที่หัวโอ้โหดีดีพี่เดี๋ยวลองติดไปใช้หน่อยไหมลองดูอ่ะเดี๋ยวมาติดเลยได้ครับอ่ะต่อไปก็ติดคอมแล้วก็ติดไฟฉายนะครับทุกคนนี่มาดูกันเลยน้ำหนักเพิ่มขึ้นลองดูรีคอยกันนะจะเป็นยังไงน้ำหนักดีขึ้นจริงนะครับรีคอยเป็นยังไงไม่รู้นะครับมาดูกันทีน่าจะนิ่งกิฟตเลยนะครับครับจัดซูสเลยจัดศู์อย่างเดียวพอเลยพี่ผมว่าน่าจะเอาอยู่ รีคอยรีคอยไปไหนครับหายไปไหนรีคอยรู้รู้แค่ปืนสัตว์ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้ยิงอยู่คนเดียวไม่ได้มามามาเล่นกันหน้างานอย่างเงี้ยเราอะอยากจะรู้อยากจะรู้ไงอยากรู้ฟิวไงเดี๋ยวไอช่องนี้มันสลับกล้องได้เลยเหรอได้สลับกล้องนี้แหละสลับกล้องแบบเท่แบบนี้แหละมาสามสองหนึ่ง ดีเมื่อกี้ผมเล็งตรงกลางเมื่อกี้พี่ยิงข้างบนใช่ไหมใช่ใช่ข้างบนเฮ้ยเฮ้ยเป็นของรถมันมันขึ้นไปเนี่ยเฮ้ยมันขึ้นอะเราไม่ตั้งใจยิงเป็นยำนะเมื่อกี้เลยยิงต่อเนื่องใช่แล้วก็ตรงนี้เฮ้ยอ๊าเฮ้ยเป็นธรรมดาดิมันอ้าวไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยไม่ได้อวยของเกาดีจริงของเกาดีจริงนะครับดี นี่อย่าเล่งนานอย่าเล่งนานมันล็อต <c oughs> ต่อไปผมก็จะทําการเทียบฟิวนะครับหลังจากที่ยิง2กระบอกนั้นมาแล้ว2องสอง,สองช็อตมาแล้วก็คือยิงแบบใส่คอมอย่างเดียวแล้วก็ใส่คอมบวกไปฉายนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงอันนี้ผมก็จะทําการยิงแบบต่อเน,นื่องเจ็ดนัดเฉยๆนะครับดูรีคอยแบบที่ผมเคยยิงปกตินะครับว่ารีคอยหรือว่าความรู้สึกในการยิงจะเป็นยังไงนะครับเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับมา ขออภัยครับเพจหล่นเดี๋ยวขยจะไปยิงต่อล้มไปแล้วปะเอาไหนดีที่เดิมีกูอาโอเคนะครับจับฟิลลิ่งความแม่นยำ<ๆ>ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาคือแรงกระดกเงยที่มากขึ้นนะครับตัวปืนเบาขึ้นแรงกระดกเงยมากขึ้นนะครับยิงช้าขึ้น เห็นชัดได้เลยว่ายิงช้าขึ้นนะครับมารู้เลยนะครับติดคอมอยู่บ้านติดคอมบวกไฟฉายดีกว่านะครับถ้าจะให้แ Am นะนำเนาะโอเคประมาณนี้นะครับปืนปลอดภัยนะครับมาพี่รวยยิงอะไรต่ออีกไหมมายิยงแล้วพอแล้วเหรอ <c farming> ครับอยากจะให้พี่รวยอีกช็อตเนื้อ <c oughs> <tiếp gente> ได้ได้ได้หมดโม่ค้างสไลด์ <c oughs> ได้ครับโอเค ็บปืนตุปลอดภัยตุลปลอดภัยครับโอเคครับทุกคนหลังจากที่เราลองยินได้ทุกรูปแบบแล้วนะครับมาดูตัวปืนนี้ปืนเคลียร์นะครับปืนปลอดภัยนะครับแมกกซีนไม่ไปรูนะครับใส่แล้ความสวยงามปืนปลอดภัยนะครับนไก่ทิ้งที่ทางที่ปลอดภัยนะครับนี่นะครับก็อเก19เจน5 v s com d e คอมเดมอนอาร์มเรียกได้ว่าผมว่าผมเซอร์ไพรส์นะกับของนี้ผมเซอร์ไพรส์มากเพราะว่า ปกติผมไม่ได้คนยิงแบบเป้าเพจที่มันล้มไววเลยพอมีตัวนี้มาช่วยปุ๊บผมแบบไหลเลยไหลเลยนะครับจะไม่ได้ถ่ายไว้เมื่อกี้ยิงเล่นใช่ตอนมีกล้องไม่ไม่ยอมถ่ายไม่เป็นไรไม่ยอมโดนครับไม่เป็นไรพอมีกล้องโดนฟิลลิ่งเดี๋ยวจับฟิลลิ่งของปืนเดิมก่อนปืนเดิมเดิมนี่คือเป็นปืนที่น้ำหนักค่อนข้างถือจบบไม่หนักมากน้ำหนักเบาครับเหมาะแก่การพกพาไปทุกที่พกพาได้สะดวกกว่านะครับในการใช้งานเนาะ คือถ้าจะใช้ปืนเดิมถ้าจะพกพาไปนู่นไปนี่แล้วก็เน้นความสะดวกเนี่ยก็เน้นของเดิมของเดิมะด,มดมเดิมเลยดีกว่าผิลลิงไกลก็รํามเดิมทุกอ,อย่างก็ระดมเดิมอันเนี้ยปืนเดิมท้าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ดิมเป็นบอแม็กแต่ว่าถ้าถ้าท่านไหนใครอยากแต่งตลอดเวลาก็เชิญได้ฮะใส่ใส่ตลอดก็ใช้งานได้เหมือนกันแต่จะยาวขึ้นมาหน่อย<ต>หนักเพิ่มขึ้นมาหน่อยถ้าใส่ถ้าใส่ตลอดนะั่นหมาว่าคือการพกพาจะไม่ไดพ้ดพกพาแล้วใช่ใช่เน้นไปในแนวทางที่ใช้งานในบ้านครับ คือเน้นไปทางยิงฝึกฝนใช้งานในบ้านจะเห็นได้ว่าที่ตอนที่ยิงแบบติดคอมธรรมดาเนี่ยก็เอาก็เอาอยู่แล้วใช่ฮะก็รีคอยิงต่อเรื่องยิงเดี๋ยวความแม่นยําอย่างที่ผมยิงเนี่ยในระยะต่อสู้ในระยะเจ็ดหลาเนี่ยผุ่มกระสุนอยู่แค่นี้เองนะครับขนาดไม่นั้าเกย์ิงแบ่นี้ทัดาสนะุ่กระสุนในเท่านี้เองต่อเนี่ย้เพราะเราเรายิงที่ต้องเร็วว่าต้องดูแรงรีคอยดูอะไรด้วยใช่ใช่ครับไม่ได้ตั้งใจที่จะปั้นกลุ่มให้มัน สวยงามมากเท่าไหร่แต่ต่อ่ด้านแรกที่ยิงก็เละฮะก็โอเคนะครับโอเคเลยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็พอเราบวกไปฉายตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับบวกไปฉายเข้าไปด้วยยิงหล่อขึ้นมาเยอะเลยสิ่งแรกที่ได้คือมันเป็นปืนที่เหมาะกับการใช้งานจริงใช่ครับใช้งานในบ้านจริงแล้วก็ถ้าเกิดว่าบ้านมีสวนแนะนําเลยมีสวนเนี่ยเอาติดไปฉายกาไปฉายใช่จบเลยการยิงเร็ว การใช้งานจริงๆต่างๆเนี่ยเหมาะมากถ้าไปมบีบริเวณบ้านที่ใหญ่ครับหรือเล็กก็ได้มีการตรวจบ,บ้านตรวจอะไรเนี่ยใช้ได้โอเคมากเลยครับเหมาะมากเหมาะจริงเหมาะจริงคือเราเห็นแล้ว,วเราก็ยังอยากได้ก็สิบเก้าเจ็ห้าบวกเดมอนบีเยเนี่ยเคียร์ทินนี่ยน,ะ, <c oughs> นะครับทุกคนโดยรวมถึงพอใจมากในการใช้งานครับทุกคน ผมว่ามันทำให้ปืนสวยขึ้นเยอะเลยสวยขึ้นโหดขึ้นดุขึ้นผมชอบมันเหมือนมันคล้ายๆอะไรรู้ไหมดีเซอร์ดีเกิลดีเซอร์ดีเกิลเนาใช่เนี่ยชอบีใหญ่เหมือนพิษไวเปอร์ของจอห์นวิกอ่าเออใช่ใช่ตรงเนี้ยใช่คล้ายเลยายหน่อยนะใช่นี่ถ้าถ้าไปแกะสลด์หรือว่าทำลายสุดๆนะลายทาลานอย่างเงี้ยแยกไม่ออกเลยใช่ฮะอืมตอนนี้เราไม่ได้ทาลานเราทายาทาสานสารทาสานค่อยหนึเดียว โอเคโดยสรุปผมว่าโอเคกับการติดคอมแบบนี้แล้วก็ถ้าสอบไปเห็นนิดกันเลยว่ามันเป็นยังไงครับความแม่นยำไม่หายไปนะครับที่เห็นยิงสเปรยสปานี่ก็เน้นยิงให้เห็นแรงรีคอยด์เฉยแต่ถ้ายิงจริงๆงเนี่ยความแม่นยำเท่าเดิมไม่หายไปไหนเลยนะครับทุกคนโอเคก็ฝากไว้ประมาณนน้ครับสำหรับคอมของดิมอนอาร์มนะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดระเอียดยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนว่าติดต่อยังไงนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่รวยนะครับที่มารีวิววด้้ยในนนนััีะครบ ส่งส่งปืนทดสอบด้วยสส่งปืนทดดอบ้วแจกกระสุนเองทุกอย่างเลยอยากแบบอยากลองมากตัวนี้ครับผมแล้วก็ตกใจคอมของหาเดมอนดามนะครับที่ส่งทดสอบนะครับก็แบ้ว EP นี้ก็หมดแล้วหมดแล้วต่อแล้วโอเคครับไม่ไปแล้ววันเจอกันใหม่พี่หน้าครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ